6 สิ่งควรรู้ก่อนที่จะขายฝากที่ดินว่าเหมาะสมกับใครบ้าง ข้อที่1นะครับขายฝากที่ดินส่วนใหญ่ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้เงินด่วนต้องการใช้เงินฉุกเฉิน ไปยื่นกู้สินเชื่อกับธนาคารหรือสถาบันการเงินแล้วถูกปฏิเสธสินเชื่อ ข้อที่2นะครับสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจนะครับที่ขาดสภาพคล่องนะครับต้องการใช้เงินด่วนนะครับ ข้อที่3นะครับต้องการนำเงินไปปิดหนี้นอกระบบต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราย้ายหนี้มาอยู่ในระบบนะครับ ด้วยการขายฝากเนี่ยดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 15% ต่อปี ข้อที่ 4 ต้องการขายฝากก่อนขายจริง ก็คือเราต้องการประกาศขายบ้านแล้วเราขายไม่ออก ต้องการใช้เงินด่วน เราก็สามารถมาขายฝากไว้ก่อน แล้วได้เงินออกไปใช้นะครับ เราขายได้เราค่อยมาไถ่ถอนขายฝากก็ได้ที่5นะครับมีหนี้หลายทางหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อต่างๆเนี่ยเราสามารถรวมหนี้เป็นก้อนเดียวได้ และข้อที่ 6 ผู้ที่ต้องการเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ หรือบุคคลธรรมดา หรือผู้ประกอบการต้องการใช้เงินด่วน ปรึกษาเรื่องของการขายฝากติดต่อได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ